สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์เนาะมื้อนี้ อันนี้สปริงมือหักครับ สปริงมือหักเนาะ หรือสปริงออกกำลังกายเนาะ เอามือสอดจั่งซี้ก็ได้เนาะ กันดีดเนาะ กันดีด เวลา อั่น เผื่อมันดีด เพื่ออุบัติเหตุจั่งซี้นะ มันสิบ่ได้ดีดหน้าเรา หนึ่ง ระวังดีดเด้อ ปิดพวงเนาะ สอง จั่งซี้ก็ได้ เห็นบ่ นี่ เห็นไหม อันนี้ผมใส่อยู่ ยี่สิบ เค จี ครับ ยี่สิบ เค จี สอง สาม สี่ เล่นลูกกลิ้งหลายเข่าข้อยด้านหมด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใครไหวแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นเนาะ ผมเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ รอออก ออกกำลังกาย รอเวลาไปทำงานแค่นั้นเอง กดสั่งในตะกร้าได้เลยครับ มือใหม่ก็ ยี่สิบ เค จี ก็พอ แต่ถ้าใครแข็งแรงก็ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วแต่ครับ เพราะว่ากำลังแต่ละคน พละกำลังของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ เล่นเรื่อยๆ เล่นบ่อยๆ กล้ามมาเองครับ บางทีก็เล่นท่านี้ก็ไม่ <laughs> ย่อขาเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บีบไว้แล้วก็ย่อขาออกตามสไตล์ตัวเองนี่แหละครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ บีบสปริงไม่เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยย่อขาเนาะ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บริหารก้นไปด้วยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้ย ยังไง ใครที่กำลังมองหาสปริงออกกำลังกาย แนะนำตัวนี้เลยครับ เล่นจริงครับเล่นจริง เห็นไหม กล้ามมันก็มาเรื่อยๆเนาะ กล้ามมาเรื่อยๆ วันนี้มาเล่นอยู่อัน สนามฟุตซอลเนาะ เล่นอยู่สนามฟุตซอล ปกติผมก็สิขึ้นไปเล่นอยู่อัน เทิงอัน เขาเอิ้นอิหยัง สนามสเก็ตบอร์ดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คนเตะฟุตซอลเขาเจ้าบ่มา เขาก็มาเล่นสปริงมือหักอยู่อัน ข้างล่างนี่ละ กดสั่งในตะกร้าได้เลย ขอบคุณทุกๆออเดอร์เนาะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุน นายหน้า มือใหม่เนาะ นายหน้ามือใหม่ขอบคุณมากๆ สปริงมือหักครับสปริงมือหัก